ค่ะ สวัสดีค่ะ หัดฤทัยชัยเสนาค่ะมื้อนี้สิมาตามผลงานโสมแดงอะมิโนทีเคโอนะคะเนาะ มาตามผลงานโสมแดงใส่กับหอมแดง อยู่ที่ขอว่างฝ่าหวนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อ่าต้นหอมอ่าหอมแดงใส่กับอ่าโสมแดงอะมิโนแล้วใส่แล้วดีดีแบบใดค่ะ มาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ก่อนโสมแดงตรงนี้ใส่เนาะค่ะหอมมันสีเหลืองค่ะ แต่ใส่ฉีดไปสองรอบ วิธีใส่ก็คือ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรเนาะค่ะเนาะตรงนี้อ่ามาเบิ่งสองรอบว่าหอมแดงเนี่ยแตกกอแบบใดมาเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะมึงแน่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ กอหนึ่งเนี่ยค่ะ การแตกกอของเขาต้นของเขามันสีอวบเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะหลายๆต้นเนี่ยค่ะ การฉีดลงไปเนาะถือว่าใส่โสมแดงเนี่ยค่ะ เป็นชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์สีบ่มีสารพิษเนาะค่ะเนาะตรงนี้ค่ะ เบิ่งในต้นหอมเนี่ยค่ะ แต่กอกอใหญ่น้ำหนักก็ได้เนาะค่ะเนาะตรงนี้ค่ะ แค่ฉีดลงไปสองรอบนะคะเนาะตรงนี้เนี่ยค่ะ ต้นลำต้นสีแข็งแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ มาเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามต้นหอมตรงนี้เนาะสวนนี่คือใส่โสมแดงค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ต้นแข็งเนี่ยค่ะเมื่อเบิ่งการแตกกอตรงนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยโอ้โหเบิ่งแน่เนี่ย เนี่ย กอกระใหญ่ลำกระใหญ่ตั้งแต่ละหัวเนี่ยค่ะโอ้โหเบิ่งเนี่ยค่ะเนาะเนี่ย อือหือนี่แหละค่ะ ก็คือหอมแดงใส่กับโสมแดงเนาะค่ะเนาะมันดีดีแบบแตกกอได้น้ำหนักดีค่ะ ตรงนี้ค่ะ เบิ้งพ่อแม่พี่น้องค่ะเนี่ย เสมอกันค่ะสูอ่าโสมแดงใส่กับหอมแดง เนาะถือว่าให้มั่นใจในการใส่โสมแดงกับหอมแดงได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนาะให้พ่อแม่พี่น้องเนาะฝากความมั่นใจว่าใส่โสมแดงกับหอมแดงแล้วมันดีอย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็เห็นเนาะค่ะว่าการแตกกอแล้วก็โตเร็วแล้วก็ใบแข็งใบตั้งตรงนี้เนาะค่ะเนาะหนอนก็สิบ่มารบกวนมื้อนี้เนาะค่ะเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องนะสนใจโสมแดงอยากใส่กับหอมแดงเนาะค่ะเนาะสนใจติดต่อหัดฤทัยชัยเสนา ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด แปด หอมแดงตรงนี้อยู่ศรีสะเกษอยู่ฝ่าหวนข้อว่างค่ะ สวัสดีค่ะ